สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC วัดจุกูจุคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสบายเพื่อนคือเก่าชีวิตพี่น้องฟังลาวฟังไทยต่างประเทศสบายเพื่อนก็ขอกราบสบายดีวัดจุกูอีกคนเนาะมาพบพ่อสายเพื่อนมานี้กับสบายเพื่อนกำลังสิไปเฮือนสาวท้องพ่อแม่พี่น้องกำลังสิไปเสริมสวยน้ำสาวท้องพ่อแม่พี่น้องจะไปซาผมน้ำลาวเนาะเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งเฮาบ่ได้ไปซาผมน้ำลาวแต่โดนเนี่ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็แต่เพิ่นปูห้านใหม่เนาะแล้วปูกระเบื้องใหม่แล้วพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ไปเบิ่งมาชมกันเลยพ่อแม่พี่น้อง เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเปื้อนแห้งเลยรถเฮา รถถีบไฟฟ้า จอดไว้นอกก็ได้พ่อแม่พี่น้องเลย สาวเพิ่นบ่ได้เอาเขามานำเนาะเบิ่งในทางนะทางกับเพื่อนสาวทองพ่อแม่พี่น้อง ป้าบ่อยากสิเว้าเนาะ มื้อนี้สาวใบเพิ่นบ่ได้ใส่ไม้เนาะพ่อแม่พี่น้องจักสิได้ยินบ่ได้ยินเนาะ มันก็สีสั้นๆในพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มันเหมือนไม้กันสั่นเนาะแค่ไม้เซลฟี่ซื่อพ่อแม่พี่น้อง ป้าสิไปทางใดดีพ่อแม่พี่น้องแดดก็ส่องเนาะ ยามแดงๆประมาณ4:30พ่อแม่พี่น้องแต่ว่ากระแดดแห้งเนาะเบิ่งแน่พ่อแม่พี่น้อง ไอ้ข่อยย่างไปจังไดบัดนี้ ทางนี้ก็เปื้อนพ่อแม่พี่น้องทางนี้เนาะ เพื่อนก็สีอันนี้ปะเบิ่งส้มเพื่อนสาวท้องกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ภาพมันก็สีมัวๆสีสีรั่วสีรั่วนี่เนาะ มันเป็นแดดส่องมากพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งในทางนะ เอ้ามื้อนี้ว่าบุญบ่ได้เอารถไปเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ยังใส่เพิ่นออกจากนี่บ่ได้ถ้าออกนี่คือสิค่าเด้อแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่ทางนะ เปื้อนแห้งเลยเนาะอันนี้ก็เพื่อนบ่บุญเด้อพ่อแม่พี่น้องอาจสิคุ้นเคยกันแล้วเนาะ โอ้เบิ่งหนทาง เปื้อนแห้งดีพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งหันสะท้องกันเลยเนาะ ทางกะยิกยักยิกยักในพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้โหว่าเพิ่น สิซาให้อยู่บ่ ซาให้อยู่ดอกเนาะเพิ่นเปิดห้านเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาฮอดแล้ว สบายดีสะทอง
สบายดี
มาฮอดแล้วพ่อแม่พี่น้อง
เจ้ามาเฮ็ดหยัง
ไปว่ามาให้เจ้าซาผมให้บ้างบ่
บอกเจ้าคือมาคำแท้
โอ้ยเจ้าก็เบิ่งในกว่าลูกข่อยนะ
บอก
คือพญาตินี่
เจ้าบอกเต้นเว้น
<laughs>
ไปเปิดประตูหาเจ้าเต้น
พ่อแม่พี่น้องเพิ่นเปิดประตูถ่าเนาะ
คอยก็บ่เห็นเจ้ามาเทื่อเนาะ
เพราะว่าเขาก็ยากน้องบิวแหละพ่อแม่พี่น้องไอ้แม่ย่าเพิ่นก็บ่ได้คอยเอาให้ได้เนาะ
คอยโลอุตส่าห์ตัวหนีบลงมา
บ่นี่ๆพ่อแม่พี่น้อง
ถ่าลองหนีบผมเจ้า
ว่าสิเอามาลอกเนาะมาลอกให้สาวใบเพิ่นเพื่อสิดีบ่หรือว่าบ่ดีแล้ว
แล้ว เราสิมาอยู่บ่มื้อนี้วะคอยรอแล้วรออีก
<laughs> บ่ต้องมาเนาะนัดเพิ่นแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
คอยก็ได้ว่าบ่เล่นซื่อๆบ่จักนี่วะ
ว่าบ่เล่นอีดีเนาะ
คอยเราเตรียมตัวหนีบลงมาแต่เช้า
ทางอันเขาเพื่อนเจ้ากาไปว่าอู้ข่อยรับบ่ได้รถข่อยจอดอยู่นอกผู้สายทองเลย
เข้ามาบ่ได้เนาะ
<laughs> แม่นจอดอยู่นอกเลย
ตบมันหลายคอยว่า
เนี่ยเขาสิขึ้นเคียงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สิมากันเริ่มพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
สังหารก่อน
จะย่างได้จะบอก
มาคำโทษ
วันนี้เราบ่ได้ใส่ไม้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสิบ่ได้ยินปานใดเนาะ
รีบมาเนาะ
แม่รีบมารีบไป
ได้ตบหัวไปแห้งเด้อ เอาพอดีอัน เอาแบบว่าสมองบรุษนะเอาพอดีอันมันแบบสะเทือนเมื่อ
แห้งได้ข่อยกับรถตกอันคอมีไรจ้ะ
ให้เราตกคอก็จะต้องคิดตรงก่อนเนาะ ทางโกนใช่แล้ว รถมันขวัดเนาะทางโกนจะผม เขาให้ชับก็จะน้ำไหลมาได้ มาดีโกนตื้มบัดเป็นไง ทางเขาทางออกกันยาก ซื้อเงินกับบ่ยาก เอาซื้อ
โอเคเพื่อนพี่น้องตอนนี้ค่ะก็จะมาเป่าเนาะ
ขั้นตอนเป่า
แม่ เมื่อกี้นี่จะครับเอาฮอตใจเพื่อนพี่น้องเลยโทรศัพท์หน้าจอรับเลยเนาะ
มันเด้งออกเนาะ
<laughs> เร่งออกเว้ยพี่น้องเลย เจ้าทองจับผมหันมันจะอย่างนอนในบัดนี้เนาะง่วงนอนเลย
ใจยาว
เจ้าทองใส่ยาแล้วบัด
ใจยาว ตอนนี้ก็คำแล้วเนาะ
แม่น คำเนาะแต่ยังแดดอยู่พ่อแม่พี่น้องเลย
แดดลาย
ขั้นตอนนี้ก็สาวทองอาศัยครีมนวดว่าครีมยังสาวทองครีมบำรุงผมพ่อแม่พี่น้องเลย
ครีมบำรุง
สีกระป้ายผมก็ยังเสียอยู่สาวทองเลย
ฉีดเข้าไป
จะเก็บจังใดเนาะพ่อแม่พี่น้องผมจังสิงามผมจังสิดื้นเดือบเมาเมา
ย่างกระบอกเมา
<laughs> ตบกับป้ายตบซ้ายตบขวา
ตบเข้าไป มันบุกินเนาะ
แม่น
ครีมบำรุงผมเฮากะคือตัวนี้
แม่นใส่ดีพ่อแม่พี่น้องไอ้ยี่ห้อนี้เนาะ
อันนี้คือดีสุดเนาะ ใส่ตัวใดกับบดีซ้ำตัวนี้
แม่น
ราคาเป็นพันก็ใส่รถ บ่ซ้ำตัวนี้
แต่ที่บ้านเขาหา60แล้วจักบ่ตัวแสนน้ำจักเดี๋ยวนี้เนาะ
เนาะตอนนั้นเขาซื้อเท่าไหร่วะลืมเลยเนาะ
แม่นชื่อแต่ดนเนี่ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ขนาดอันอยู่ไทยก็ใส่แต่แบบนี้เด้
แม่นเพราะมันดีเนาะ
อันนี้นะคืออันนี้ก็บำรุงเส้นผมคือการความร้อนเนาะ แต่ก่อนเขาซื้อ30,000
บ่
แต่ตอนนี้มันเท่าไหร่เนาะแต่กี้เขาซื้อมันก็แต่เฮิงเติบไปเนาะ ลักษณะผมเพิ่นก็ประมาณนี้
<laughs> สิเป็นห้างนกกระจาบพ่อแม่พี่น้อง
โอ้ย ผมเพิ่นรอดมาส่ำนี้ก็ดีแล้วเนาะ
แม่น ปกติดินซีพ่อแม่พี่น้อง ดินซีอาทิตย์ละเทื่อเนาะ
แม่น
ปกติให้สาวทองมาเฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้อง
บ่แม่นสีธรรมดาอีก
สีกัดอีกเหรอ
แม่น สีกัด บ่ฮู้ว่าสิกัดจั่งใดเนาะ
ดีบ่กัดหนังหัวเบิดเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เอาจนหัว ถ้ามัน
ถ้าหนังหัวบ่ร่อนบ่ขาวก็แม่นบ่ย่านะผมนี่
แม่น
ขั้นตอนนี้เฮ็ดหยังสาวทอง
อันนี้คือไดร์เนาะ
ไดร์อีกเนาะ ไดร์อีกรอบหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง
ไดร์ตรง
ไดร์ตรงแล้วก็สิมาหนีบบ่สาวทอง
หนีบ แม่น ถ้าว่าหวีสาวทองอยู่ไสบัดนี้ อันปกติเนาะ ที่สาวทองเห็นอยู่ประเทศลาวเนาะ เขาสิบ่ไดร์เนาะ
แม่น
เขาสิเป่าแห้งซื่อ
เป่าแห้งซื่อ สำหรับบ่ได้ไดร์ สำหรับบ่ได้ซ่าหยังเนาะสาวทอง
เป่าแห้งแล้วเพิ่นก็สิรีดเลย
แม่น
ที่เฮาไปเฮ็ดมานะ แต่ละฮ้านนะ เพิ่นบ่ได้ไดร์แบบนี้เด้ แต่ว่า
เทื่อซาแบบซาซื่อๆ กับน้ำยังผมน้ำยังย่อยสิซาอยู่เนาะ
ซาแบบว่า เว้าง่ายๆ ผมทีนี้มันหมาดนะ
แม่น
ที่เฮาเห็นมานะ เพิ่นก็สิหนีบเลย แต่ว่าตัวที่เฮาเฮียนมานี่มันบ่แม่นแบบนั้นเนาะ
โดย
เพิ่นสิแบบไดร์ให้มันตรงให้มันแห้งเรียบร้อยแล้วก็จั่งสิมาหนีบ
เครื่องมันจั่งบ่ช็อตบ่ หรือว่าผมจั่งบ่ช็อตเนาะ
แล้วมันก็ผมเฮาก็สิบ่ช็อต แล้วก็อย่างหนึ่งผมมันก็สิอยู่โตอีก
โดย
มันก็
เบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้อง สาวทองแนะนำให้เลยเนาะ
ถ้าแบบว่าเฮาหนีบในผมเปียกนี่ ผมมันก็สิบ่อยู่โต
แม่น
กับเฮาบ่ได้ไดร์มันนี่ มันก็สิแบบว่าหนีบ มันก็สิเป็นแบบว่าแข็งๆ มันสิแบบว่าบ่
บ่นิ่มเนาะ
บ่แม่น สังเกตโลด อันคือเฮาหนีบเองนี่ เฮาหนีบเอง เฮาสิบ่ได้ไดร์เนาะ
แม่น
เฮาหนีบเองนี่ เฮาก็สิเป่าเป่าแห้งแล้วเฮาสิหนีบแม่นบ่
โดย
แล้วมันก็ ผมมันนี่ก็จับบ่คือกัน เวลาเฮาลูบลงไปนี่มันก็สิเกี่ยวมือเนาะ
แต่ว่าเวลา
มันสิบ่นุ่ม
ช่างเฮ็ดนี่มันต้องแปลกเนาะพี่น้องเอ้ย
แม่น มันก็สิแบบจับผมก็สิมีความสุขเนาะ เสียเงินแล้วมันต้องมีความสุข <laughs> พอกัน เพราะว่าเฮาเรียนมาแบบนี้เนาะ
โดย เพราะว่าสาวทองเรียนมาแต่ไทยก็หลายปีเนาะสาวทอง
เฮาเฮ็ดมาแบบนี้ ถ้าอยู่กรุงเทพฯ ถ้าบ่ไดร์นี่ ก็คือว่าบ่ผ่านเนาะ
โดย
แต่ว่าถ้าสิแบบว่ารีดเลยนี่มันสิบ่ผ่านเนาะ ต้องแบบว่าไดร์นำ เสียงมันก็สิดังอยู่เด้อพ่อแม่พี่น้อง ถ้าบ่ดังเดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องก็สิบ่ฮู้เนาะว่าเฮาไดร์ผม
ว่าไดร์ผมเนาะ
แม่น ประมาณนี้แหละ แต่ท้องก็สิได้ให้ผมมันแห้งหรือว่า ให้มันนั่นก่อน ให้มันตรงก่อน
ไปเบิ่งข้างก่อนพ่อแม่พี่น้อง
ประมาณนี้ แล้วก็บางคนก็บ่รีดเนาะ บางคนก็ไดแห้งซื่อ
แม่น ใบแห้งซื้อก็งามเนาะสะทอง
แม่น เพราะว่าถ้าส่วนมากอยู่ไทยนี่ นอกจากแบบว่า คนที่เขาแบบเคยรีดอะไรเขาจังรีด
แม่น
บางคนนี่เพิ่นก็สิสระไดรีด ไดซื่อ แต่บ้านเฮาว่าสระไดสระเป่าแห้งเนาะ
โดย
แต่ท้องก็เคยเด้ เคยไปสระว่า สิสระได เพราะว่า ความคิดเฮาคิดว่าสิสระไดคืออยู่กรุงเทพเนาะ
โดยสุดท้ายแล้วซาได้เป่าแล้วก็แม่นจบ
เป่า เป่ากับหัวฟูไปซะได้ไหมพี่น้อง
แม่น
เดี๋ยวสะท้องกัน
หยุดกันบ่
เดี๋ยว สะท้องก็สิเสียบตัวนี้ไว้เนาะเพราะว่ามันยังเหลือแค่
โดย มื้อนี้เราลองตัวนี้ตัวใหม่ได้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เหลือซอนี่ซอข้างหน้าเนาะแล้วเราก็สิ เอามานี่ เอามาเปิดไว้ก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องว่า
เพื่อรอมันร้อนเนาะ
แม่นเพราะว่าพอดีเฮา ไดนี่แล้วเฮาก็แบบว่าใส่เลยนะ แต่จะต้องการสิใส่ตัวใหม่เบิ่งเนาะของแม่เพิ่นฝากมาให้
สะท้องได้ของดีของงามมาแต่กรุงเทพพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่นเพราะว่าเฮาก็เคยใส่อยู่แล้วเนาะ
โดย
เฮาก็สิมาลองเบิ่งบัดนี้ ถ้ามันช็อตเฮาก็สิได้ไปยืมสาบุญ
<laughs> ว่าของสะบุญกับของสะทองมันคือกันพ่อแม่พี่น้องแม่น
มันคือกันเนาะ แม่เราส่งมาให้คนละโตเนาะ
โดย มื้อนี้เราก็สิมาลองด้วยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ถ้าว่า เฮาใส่บ่ได้เฮาก็สิได้แบบว่าขอเปลี่ยนมาเป็นสาบุญ
<laughs>
เพราะว่าสาบุญเพิ่นเอาไว้หนีบเองซื่อเนาะ อันนี้เว้นยังปักจะท้องบ่ดี
แม่นบ่ข้อยว่าคิดว่าเครื่องหนีบเสียนะ
บ่ ได้แล้ว
โอเคพ่อแม่พี่น้อง
มันก็สิมีอยู่160เนาะที่แบบว่า
ความร้อนบ่
ความร้อนสุด220เนาะพ่อแม่พี่น้องมาลองกับ200กับ180 160ของเนาะ
ส่วนหลาย
แต่ว่าส่วนหลายเขาสิเอา220เนาะ
มันก็ พอดีงามเนาะบ่ร้อน
แม่น ถ้ายืดนี่บางคนเพิ่นก็สิลดลงมาแบบว่า เอา200บ้างแล้วแต่ผมแบบว่าอ่อนแอผมแข็งแรงเนาะ
โดย
ถ้าผมแข็งแรงนี่เพิ่นก็จะเอา220ปลายเตยมันนี่
ไปบ่แล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ไปไปแล้วแต่ว่าถ้าท้องเก็บน้ำซื่อ
<laughs> เออเสือทองน่ะ เสือทองเห็นงามเพิ่นว่า
แม่นแล้ว
อย่างซั่นน่ะบ่แม่นผมเนาะ
เว้ย
ข้อยน่ะบ่กล้าซากคนเดียวเสือทองเอ้ย
ผม จับแบบเหนียวๆขึ้น พ่อแม่พี่น้องเบิ่งมักสลีห่าวเด้อ
<laughs>
ผมสบายนะแบบสั้นเลย ขนาดเฮาถากออกลายเนาะ
แม่นถางแต่โดนๆเลยเนาะก็ยังบ่หาย
เพราะว่า บ่ได้มาเฮ็ดสีกับเฮิงเติบไปเนาะ
เป็นเดือนแล้วแจ็คสาวทองบ่
กลัวแล้ว
กลัวเนาะ
แม่นเพราะว่าตั้งแต่แบบ ช่วงนั้นสิมีอย่างแบบมาเฮ็ดได้เลยเนาะช่วงนั้น
ช่วงนั้นสิมีงานแต่งงานบุญเนาะ
งานก็แต่งงานแต่งค่ะบุญที่จักบอก ที่เฮาห่างกัน
แม่นแม่นพ่อแม่พี่น้อง
นะ
โดย
อันโตเราบ่ได้ห่างกันดอกแต่ว่าห่างเฮ็ดนะ
ห่างเฮ็ดสีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่ก่อนนั้นเห็นหน้ากันซุมื้อเนาะอยู่ห้านเสริมสวยนี่พ่อแม่พี่น้อง
เพิ่นก็สิเอาสีนะสีนี่มาลองดอกแม่พี่น้องเอ้ย
เห็นใน TikTok
ลองไปลองมากะบ่มัก
เปลี่ยนอีก
เปลี่ยน เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาจนออกมา เฮาก็สิได้อันนี้คือไดซื่อๆเนาะพ่อแม่พี่น้อง
อันนี้ไหลตรงเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
อันนี้คือไดอันนี้ไดอันนี้คือได
งามเลยพ่อแม่พี่น้องแค่ไหลซื่อกะงาม
อันนี้คือไดเนาะ
นี่เจ้าสิหนีบอยู่บ่นี่
สิมาหนีบอันนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง
ที่จริงบ่หนีบก็ได้เลยนี่สะทอง
หนีบก็ได้แต่ว่าข่อยสิลองตัวนี้ข่อยเนาะ
อ๋อเป็นสิลองตัวนี้โอเคค่ะตามนั้น
ว่าอันนี้คือไดตรงเนาะส่วนมากนี่คนไทยนี่เขาก็สิไดยาวแบบซี่เขาก็สิยาเนาะบางคนก็สิไดให้ปลายมันงุ้มพ่อแม่พี่น้องถ้าผมสั้นคือสะท้องนี่เขามักไดปลายมันงุ้มเนาะ
เอาไปเขาในบ่
แม่นเอาปลายแบบว่า
แม่นสาวเพิ่นก็มักคือกันแบบนะงามเลย
อันคือผมสาวใบเฟิร์นนี่ก็ เขาก็สิเฮ็ดแบบว่าเป็นร่อนนะพ่อแม่พี่น้องไดเอาก็ได้ เฮ็ดแบบงุ้มมาข้างหน้านะ
งุ้มมากนะ
แม่น สะท้องก็ได้ได้เบิด ถ้าสิได้แบบใด แบบยิกๆแบบงอดๆสะท้องก็ได้ได้
พอเอาแบบตรงๆนี้ได้ดีแหละ
แต่ว่าส่วนมากคนบ้านเฮานั่น บ่มักผมยิก
แม่นว่าขี้ได้เนาะ
แม่น
ว่าคือคนเฒ่าอีกซ้ำพ่อแม่พี่น้อง
คนเฒ่าคนหยังว่าแต่ว่าส่วนมากคนไทยนี่ เขาสิไดแบบไดงุ่มนะพ่อแม่พี่น้อง
แม่นซาเฮาว่างาม
ไดงุ่มไปทางหน้าอย่างสินะ แต่ส่วนมากก็เห็นอยู่ห้านเสริมสวยฝั่งลาวนะ มีแต่ตัวนี้แบบสิ มันมีแขวเนาะ ถ้าไปหนีบบ่เป็นก็สิกินผมเนาะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้เว้าเรื่องจริงเนาะ มันสิกินผมแบบว่าเวลาเราดึงลงมาเลย
ถ้าหนีบเองเนาะ
แม่นมันสิกัดผมแบบแกดแบบนึงเลย
แต่ว่าอันนี้ดีเลยพ่อแม่พี่น้องไอ้สาวทองเป็นคนหนีบให้
ท่านหนีบเองบอกตรงว่าหนีบบ่ได้ตัวนี้ ต้องเอาแบบเรียบเนาะเอาแบบบ่มีแขวว่าง่ายซะ หนีบเองนี่
จบเลย
โอ้ยจบเลย ขนาดจะท้องหนีบเป็นแท้ๆหนีบเองยังบ่ได้เนาะบ่มีแขวนี่ หูเลย
เราต้องเอาเขียวขึ้นเทิงบ่คือเอาเขียวลงดุมสาวทอง
ทั้งลุ่ม
ลงดุมบ่
แม่นจำไว้โลดเอาตัวเลขนี่ขึ้นเทิง
อ๋อ
ตัวใดคือกัน
สิได้จำไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสิได้คนดอยบ้านนอก
มีแขวเฮ็ดอะไรคือเก่า ตัวมีแก้ว จะเพิ่นเฮ็ดแก้วอันเพื่อหยังเนาะหวีบ่เพิ่นสิว่าสิบ่เนาะ
สิประมาณนี้แหละสะทองเอ้ย
แต่ว่าจะต้องหวานบ่คัก แต่ว่าเฮาชินกับโตที่มันบ่มีแขวเนาะ เพราะว่าจะต้องใช้แบบสั้นมาตลอด รุ่นแบบบ่มีแขวนะโตที่เฮาใส่นะ
ตัวแบบเรียบๆอะเนาะ
แม่น ยี่ห้อเดียวกันแต่ว่าคนละรุ่นเนาะ อันนี้สิกองสีน้ำตาล อันนี้สิกองออกม่วงม่วง ตัวนั้น
จำไว้ซะ
แต่ว่ายี่ห้อเดียวกันเนาะ
เพื่อว่าข่อยมีเงินในข่อยสิไปซื้อมาเพื่อพี่น้องเอ้ย
แม่น ก็ซื้อเอาตัวนั้นแล้ว
เพื่อว่ามาหาสะทองสะทองบ่ว่างเองสิเนาะเขาก็ได้แบบสะไหลนี่สะไหลเป้าเองแล้วก็หนีบเองพ่อแม่พี่น้อง
แม่น เฮ็ดเองเนาะโอ้ไฮไลท์เจ้าเลย
มีงอกบ่
บ่ไฮไลท์
ให้ได้แบบได้แบบนี้
ไฮไลท์หลายเส้นเติบได้เนาะ
อ๋อลงให้ก่อนกว่า
โอ้ย กำลังเป็นตอ
<laughs>
เจ้าอย่าไปเอาออกได้
ข่อยว่าอยู่ว่าคันๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยข่อยมีงอกอะไรพ่อแม่พี่น้อง
อันนี้ ถ้าเจ้าบ่ได้เฮ็ดได้ง่ายๆได้สิบอกให้
แม่นบ่
แม่น
โอ้ยเจ้าก็ต่อตอดข่อยแต่นิดหน่อยพุ่น
เจ้าอย่าไปเอามันออกได้
จะว่าเงินทองข่อยยังหนีจังเนาะ
แม่น เธอจะออกห่วยเงินจะเบิดเองก็มีได้
<laughs> บ่ได้ข่อยชื่อเดียว
เจ้าอย่าสิไปเอามันออกได้
อ๋ออย่างนั้นห้องอัน
ไม่ได้
ไม่ได้บ่
แม่น
อันว่ามันแบบคือแบบมีอันยังแบบมีกิวอะ
กิว แม่น
นี่จะว่ากิวจ้ะค่ะ กิวยังอันนี้
แจ็คเด้ กิ้วงอก
<laughs> กิวงอก
แต่พ่อก็มีกันอยู่
คันคันในสะท้องเลยนี่
คันบ่
แม่น
แบบพอดีเป็นโตนะ
อ๋อข่อยว่าอีพ่อจังว่าโอ้คันนี่นี่เดี๋ยวจะคันงอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
นี่น่ะ โอ้ต่อบ่ต่อเจ้า
แม่นต่อต่อก็แต่ซ้ำน้องๆสายทิศพ่อแม่พี่น้องไป้หาหน่อไม้เนาะไปหาหน่อไม้มาขายพ่อแม่พี่น้อง
เนาะ โอ ข่อยได้ยินว่าบ่เตียงกระโดนคือกัน
แม่นบ่เตียงคือว่าโดนแต่ว่าบ่ได้มีได้หัวบ่เตียงนะ
เพิ่นว่าเพิ่นมีสองสามเส้นว่ะ
บ่ไปหาตีมันคือบ่มี
แม่นจะนี่น่ะของเจ้า
บ่ข่อยมีสองข้างได้ข่อยนะ ข้างนี้ยังไง
เอาไว้โลดซะ
เมื่อนั้นลกออก3 เซนมื้อนะ ซาผมเลยแบบก้มหัวลงไปหาเองนะ
เจ้าอย่าเอามันออกไว้
เอาต่อต่อชื่อซาโซ
มุนมัง
<laughs> หมุนมา มันขึ้นมาเลยเนาะอันเจ้ากะ
เอาเวลาอันยังเป็นไฮไลท์เนาะ มันมีไผได้หามีคือเจ้า
แต่หน่อยซ้ำน้องสายทิศพ่อแม่พี่น้องไปหาหน่อไม้อยู่ห้วยเนาะ ไปหาแล้ว
ต่อติ
หมุนเขากอหน่อไม้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โอ้ยบางคนจะท้องเห็นเป็นจุกเลยเลยแม่น
มันจุกเนาะ
ท้องเห็นนั่นเนาะเคยไปอันต่อวัดนะต่อวัดอยู่เขมรนะ ว่าหนานี่ก็ว่าน้อยกว่าฮะ
แต่ว่ามีงอกสิ
ผัดผมงอกผัดผมงอกเป็นจุกเอ้า เป็นจุกผัดอันแบบเห็นเลยเด้
<laughs> แม่ แล้วเป็นยังวันนี้ได้ทานว่าจะท้อง
บ่ได้ถามแล้วเขาก็บ่กล้าเนาะ แบบ คือว่าง่ายอะมันก็เขาก็ชินเลยเนาะเขาว่าปกติของเขาแล้วเขาก็บ่อายแม่นบ่ แต่เฮาเห็นเฮาผัดบ่เคยเห็นเด้บัด เขาว่าเอ้า คือว่ายังน้อยอยู่บัด ตอนแรกอะบ่แน่ใจเด้
ตัวตีรอดข้างนี่น่ะสิมีเพราะว่าข้อยเห็นแวบๆอยู่
ตอนแรกอะแบบว่าบ่แน่ใจนึกว่าเขาเฮ็ดอันแบบว่ากัดให้ไล่เป็นช่อนะ ลมปิว ปลายผมเพิ่นนี่ถ้าหนีบเองนี่สิเป็นหดๆด้วยนะ
แม่ สิเป็นอะไร หางมักซีรีเลยพี่น้อง
บ่แม่นแต่ว่าผมสบายเด้พ่อแม่พี่น้องผมสะท้องก็เป็นคือกัน
แต่ว่าข้อยตัดออกได้มันบ่ จะตัดออกได้บ่
โอ้ย ข่อยนี่นั่งอยู่นี่ข่อยเห็นข่อยหนีบรถ <laughs> นั่งอยู่ในหน้ากระจกแม่นหยังเด้ ไปตัดออกได้ข่อยนะ
มาข้างนี้แจ้งในสะท้อนมาข้างนี้สิรู้ว่า
แจ้ง จะรู้ว่าบ่หน้าแจ้งบ่จัง
บ่ข้างนี้ได้ โอ้ยโอ้ยเอากล้องมาข้างนี้มาโอ้ยมาข้างนี้สิรู้ว่าแต่มาข้างนี้มันแจ้ง
แม่น มันสะท้อนแสงเนาะพ่อแม่พี่น้อง
แม่น เบิ่งดูสะทอง
ถ้าคนหนีบเป็นแล้วนั้นสิปิ้นไปทางไหนก็ได้ ปิ้นตัวเลขลงลุมก็ได้ ปิ้นกระเทิงก็ได้
พ่อพี่น้องเอ้ย เบิ่งรอดจังพ่อเพิ่นได้เป็นสร้างเนาะพ่อพี่น้องเนาะ
ถ้าคนบ่เป็นนะว่าปิ้นทางไหนก็ยากเนาะแต่สะท้องปิ้นได้บ่ ปิ้นหนีบทางไหนก็ได้ เอาตัวหนีบตรงเฮ็ดร่อนก็ได้
เพิ่นเฮ็ดได้เบิดทุกอย่าง
ได้ผมผู้เฒ่าก็ได้ ผู้เฒ่าอัน อยู่กรุงเทพเนาะผมจะฉันหนะ อันใดอันงอดๆนะพ่อแม่พี่น้อง ใดแล้วก็ยกกระบังลมหา
<laughs>
เจ้าจะเอากระบังสูงทำไร
คักเลยเนาะคักคักคนเฒ่าไทยเลยพ่อพี่น้อง
เอ้ย ว่าง่ายๆฉีดสเปรย์แมงวันนั่นรุ่นแมงวันนั่น บินชนก็แบบ
จับเลยอยู่เลย
<laughs> บ่แม่นหงายเงิบ
<laughs>
<laughs> แมงวันตัวนั้นหงายเงิบเลยแบบเข่าบ่ได้นะ แบบยีเนาะยีขึ้นแล้วก็แบบว่า แบบยกกระบังให้เพิ่นเอาไว้พวกอาม่าเนาะเพิ่นเนาะเพราะว่า
แม่นส่วนหลายแบบอาม่าเนาะอาม่าแบบเฒ่าๆนะแม่น
พวกคุณอาม่าคุณนายพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าห้านสาวทองอยู่นี่คือว่าเป็นห้านผู้ใหญ่พ่อแม่พี่น้องบ่แม่นห้านวัยรุ่นเนาะ ส่วนมากสาวทองก็สิเฮ็ดผมผู้ใหญ่หลาย ผู้ใหญ่แบบรุ่นอาม่ารุ่นนั้นม่วนโลพ่อแม่พี่น้อง แต่วัยรุ่นนี่
สาวทองจักเบิดพ่อแม่พี่น้อง
วัยรุ่นนี่บ่ค่อยมีม่วนโลเนาะ
สาวใบเฟิร์นน่ะมึนตึ๊บ
แบบว่า แบบม้วนไว้แหละม้วนอบหา ม้วนแล้วก็อบผมผู้ใหญ่นี่ผมดัดเด้ ผมสั้น แต่วัยรุ่นส่วนมากนะ ม้วนผมยังบ่เป็นเด้ แต่เฮาอยู่ห้านผู้เฒ่าเฮา ห้านรุ่นแบบรุ่นพันปี
<laughs>
เฒ่าแก่เขาก็แบบคนโบราณเนี่ยนะ โอ้เราเฮ็ดแต่น้อยๆเนาะเฮ็ดจนอายุ60 70เนาะ
เลย
เราเฮ็ดก็แต่แบบพี่น้องนี่
เลย นี่ก็สิแล้วแล้วบ่นี่
แล้วแล้วเนาะ
แล้วแล้วบ่พี่น้อง
เพราะว่า
จบเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็งามเลยซำนี้เนาะ
แม่น
หัวผมเพราะมันก็กินได้เกินเลยพ่อแม่พี่น้องมันงามซำนี้ก็ดีแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ใช่บุญ
โอ้หนีบมันก็งามทันนี่แหล้วเนาะ
สิเป็นจังไดบัดนี้ ปิ้งปัง <laughs> งามเสยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจังซี่จะมาขอห้านเสริมสวยนี่บ่เพิ่นจะห้องมาเสริมสวยเนาะ
แม่น เวลาเขา คนหนีบให้ก็หนีบเองเนาะมันก็บ่คือกันเนาะจับหล่น
บ่ได้คืออะไรสะทองเอ้ยบ่ได้คือจังดิ
แต่เวลาอันเขาหนีบเองมันก็สิแข็งๆแล้วก็ว่าง่ายโดนเหือน้อยหนึงมันก็เด้งโลด
โอ้ยเด้งเลยขนาดข่อยเป่าพัดลมด้วยข่อยไปหนีบเองยังแบบโอ้ยรับบ่ได้พ่อแม่พี่น้อง
แม่น มัน เพราะว่า ถ้าเฮาใดเฮาเป่าเนาะเฮาเป่าแล้วเฮาไปหนีบนี่ผมมันสิแข็ง
สะทอง แม่น
สังเกตเบิ่งโลดพ่อแม่พี่น้อง
เฮ็ดผมงามๆสิอยากไปเที่ยวมีหม่องเที่ยวมีเงินมีทองไปเที่ยวเนาะสะทองเนาะ
เวลาไปเที่ยวนี่ก็บ่ได้เฮ็ดเนาะ
แม่นส่วนหลายมีแต่ไปหัวฟูๆเนาะพ่อแม่พี่น้อง
เพราะ ว่าบ่ทันเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ไปเลยสินะ
แม่นไปเลยอย่างสีเนาะเถื่อโทรมาหากันแบบ
ส่วนมากแถวท้องก็ยังบ่ได้เฮ็ดเนาะ
นัดกันบ่ทันจังซี่เถื่อแบบไปเร่งด่วนเนาะพ่อแม่พี่น้องไปหันไปนี่เนาะโทรแบบบ่ได้โทรคอยโทรกันล่วงหน้าจังซี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง
แบบตื่นสวยเพราะ
แม่น โอเคซะเนาะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้เฮาก็เฮ็ดผมแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะแต่ว่าสาวใบเฟิร์นสิติดหนี้สาวทองพ่อแม่พี่น้องสาวใบเฟิร์นบ่ได้เอาเงินมาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
บ่เป็นหยังเนาะ แถวท้องเฮ็ดให้ฟรี
<laughs> จะต้องเฮ็ดให้ฟรีอีกบาดนี้
แม่น บ่ให้ติดหนี้เนาะ
แม่ติดหนี้เพิ่นว่าอ๋อก็ขอบบุญขอบคุณสาวทองเนาะขอบใจเพิ่นหลายๆพ่อแม่พี่น้องที่เพิ่นว่าเฮ็ดฟรีเนาะ
เพราะ ว่าจะท้องมวยเป็นหนีเนาะแบบเฮ็ดฟรีเลย
กับอีกอย่างหนึ่งเพิ่นสิมาลองตัวนี้พ่อแม่พี่น้อง <laughs> ไปแล้วพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปฮะ
เพราะงั้น เรื่องของเรื่องนั้น จะท้องเอามาหลายแล้ว
สาวใบเฟิร์นก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะพ่อแม่พี่น้องถ้าไม่คลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวใบเฟิร์นเนาะที่สำคัญว่ากดขามโฆษณาสาวใบเฟิร์น
ถ้าไผสิมาอุดหนุนจะท้องก็โทรมาก่อนเด้อ
โดยโทรหาสาวทองก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะซื้อเฟซเพิ่นก็สาวหยังทองทองเนาะทองทองพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ท้อง เนาะแล้วก็ ภาษาอังกฤษกะ
ทองทองคือกันบ่
จังวะ
ทองทอง
ทองลำพรบ่อย่างเงี้ย
ทองลำพรภาษาอังกฤษเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
แม่น จะท้องกับผู้หรอกเขาตั้งให้เนาะ
โดยกลับไปแล้วพ่อแม่พี่น้องขอกล่าวว่าสบายดีบัดจะคุยทุกคนเนาะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีบ๊ายบาย